ไล่มันเลยลูกไล่มัน <laughs> ไล่มันไปเลย
ห้ามมาอยู่ตรงนี้
เอ้ยห้ามมาอยู่ตรงนี้ไปไกลเลย
ห้ามมาอยู่ตรงนี้
อุ้ยนกเยอะมากเลย
ห้ามมาอยู่ตรงนี้
มันมาจากไหนเนี่ย
นู่นมาเสาไฟนู่น
ไล่มันเลยไล่มัน ไล่มันไปไกลเลยไล่มันไปไกลเลยครับ ตกเย็นเลิกเรียนเราก็เน่ มาให้อาหารปลากัน มีเสื่อด้วยไหนดูซิ ไปมาปูนั่งเล่นเลยนะลูก
วัดปูนั่งเล่น
เอ้ยมาปูนั่งเล่นกัน
แม่คะถึงเราจะปูตรงไหนดีอ่ะ
ฮะ ตรงไหนดีครับ
เอาเงินดีก่อนนะ
อุ้ยดูลูก
มันตรงไหน
นก นกเต็มเลย อุ้ยไล่มันทำไมเนี่ย เดินตามมันสิมันจะหนีหนูไหม
ปูตรงไหนเนี่ย
ตรงไหนก็ได้ลูก นี่ไงร่มเย็นดี
ตรงนี้เหรอ
ใช่
นี่เลยใช่ไหม
ตรงนู้นไงครับ <laughs> เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ใช่แล้ว ไหน โชว์เลย โชว์เลย ปูยังไง ฮะ โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย หนูลากเข้ามาข้างในอีกก็ได้แล้วลูก มาอีก มาอีก ใช่ใช่ ไปลึกๆหน่อยสิ เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันเป็นเนินลูก ใช่ ไปอีกตรง โอเค ประมาณนั้นแหละ ทีนี้ก็นั่งได้
ที่จริงไม่ต้องใส่รองเท้าเข้าไปนะ
ใช่
ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้
โอ้นอนได้เลยนะ เอ๊ะ
พ่อพ่อซื้ออาหารปลามาด้วย
อ๋อ พ่อไปซื้ออาหารปลามาให้
สบายเลยเกต
สบายไหม
มา
นอนได้นะน่ะ โอ้โห พ่อนอนเลยอะ
สบายเลยเกต
ดูดิ ร่มเย็นมาก ไม่มีแดดเลย อุ้ยต้นไทรต้นนี้แบบดูใหญ่มากเลย ดูมันระยะสวยมากเลยอะ ไปให้อาหารปลาได้ยังเนี่ย พร้อมแล้ว
อะไรใครจะเฝ้าเสือ เนี่ยแพ้ตัวนี้ต้นต้นไม้เนี่ยปลาเยอะเดี๋ยวแกะให้
เออ
เอาค่ะพ่อค่ะ
เอามากี่ถุงอะ
สอง
สอง เยี่ยมเลย
มาเดี๋ยว
เดี๋ยว
พ่อเทเลยเหรอ
เทใส่นี้มาเก็บเทเอาง่ายดีไง
อ๋อ
เอาเทใส่นี้ลูก
อ่ะ หนูเท หนูเทใส่ถุงใหญ่เลยครับลูก
เทเทนี่
หนูได้หยิบง่ายๆไงครับ นี่ <laughs> จะทำเองไง
แต่แกะเอง
จะทำเอง
ว่าหกละเพราะว่า
พ่อไม่ต้องมายุ่ง หนูจะทำเองครับ
เพราะว่าหกอ่ะ มีหกละ
<laughs> หกนกก็มากินแล้ว
โห
มีน้องมาวิ่งเล่นด้วย
มาอ่ะแล้วไปจะ
ไป ตามแม่มาเร็ว
พ่อเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกอยู่ใกล้กันเอง
<laughs> กลัวเสือหาย <laughs> ไม่มีคนเฝ้าเสือกลัวเสือหาย
มาเร็วๆ
ไป
นี่นี่ตรงนี้ปลาเยอะลูก
ตรงนี้ปลาเยอะเหรอ
เยอะปลาเยอะ
มีเต่าไหม
อย่ากำเล็กๆอย่ากำใหญ่กำให้พอดีมืออ่ะเออมันจะได้หกเออแค่นั้นแหละเดี๋ยวนก
ไหนอะมายัง
แล้วทรายนั่นมันคืออะไรเนี่ย
มา ดินไงโหโยนเลย
โยนโยน
โยนไกลสิ
ไปโยนผูกหินทำไมอะนู่นอะมันกำลังว่ายมาเนอะลูก มันกำลังมาแล้วอะ
เออ
หุย ดูสิ นก
ไม่อยู่นี่
มันหิวแน่เลยอะมันเดินตามมาเนี่ย นกเต็มเลยครับลูก โอ้โหมาเต็ม มันมาเต็มเลยอะมันมันหิวแน่เลยมาขออาหารกินนะลูก หนูอย่าให้อาหารนกนะ
นี่นะ
มันมีเชื้อโรค
ใกล้ๆกันครับใกล้เรา ปลา
เท้าของเรา
พอก่อนพอก่อนให้มาก่อน
โยนไปเยอะๆดิ นู่นน่ะมันอยู่กลางน้ำน่ะโอ้ย
ดูลูกปลาขาวขาว
โอ้ย ปลาสีขาวอ่ะ โอ้
มาแล้วเจ๊มาแล้ว
โอ้โห <laughs> ไล่นกไล่นก ไล่มันเลยลูกไล่มัน <laughs> ไล่มันไปเลย
ห้ามมาอยู่ตรงนี้
เอ้ยห้ามมาอยู่ตรงนี้ไปไกลเลย
เร็วเร็ว ห้ามมาอยู่ตรงนี้
อุ้ยนกเยอะมากเลย
ห้ามมาอยู่ตรงนี้
มันมาจากไหนเนี่ย
นู่นมาเสาไฟนู่น
ไล่มันเลยไล่มัน ไล่มันไปไกลเลยไล่มันไปไกลเลยครับ <laughs> วิ่งวิ่งไล่จับนก
ปลาจะหมดแล้วนะ
<laughs>
เฮ้ย
พ่อให้อาหารปลาลูกวิ่งไล่นก โอ้โห เต็มเลยอะ
ใกล้ๆนู่น
นี่ไง
เอาโยนเลยเดี๋ยวโยนให้โดนนกนะ
นกกินไม่ทันหรอก
นกกินไม่ทัน
นกอ้าปาก
เอ๊ะหนูอ่ะพ่อบอกแล้วอย่าให้ลง
หนูอะต้องโยนไปไกลๆลูกถ้าโยนใกล้ๆนกมันก็มากิน
สี่
นู่นน่ะปลาดุกเต็มไปหมดเลยน่ะ
ว้าว
<laughs> นกลุมอ่ะ เจอนกลุมจ้า เจอนกลุม
ตกน้ำเลย
อะไรอะไรตกน้ำ
นก โยนโยน
ฮะ พอแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยไล่มันเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไล่ไปไกล ไล่ไปไกล อุ้ย อุ้ย
พอแล้วลูกเนาะเทเนาะเดี๋ยวนกมาเยอะ
นกมาเยอะอ่ะลูก หนูเทไปเลยดีกว่าลูก นกลุมหนูแล้วเนี่ย หนูไหม เยอะมากเลย ว้าย มันมาจากไหนเยอะแยะเลย มันมาจากไหนเยอะแยะเลย
พ่อครับ
โอ้โห
พ่อครับเราจะบอก
มาเทตรงนี้
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เทนะเทนะ เจ๊เทนะ
โอ้โห ไล่มันเลยลูกไล่มัน
ที่จริงนะไม่ได้บอกปฏิด้วยนะ แต่เสือเรา ไปเร็ว
หนูเอาถังขยะไปทิ้งก่อนครับลูก
ขึ้นหนูเก่งนะ
ไป ดูท่าเดิน อุ้ยท่าเดินท่าเดิน ว้าย แอน มาเลยมาเลยมาเลยครับมาเลยครับ วิ่งรอบเลยวิ่งรอบเลย
เอาบอลไปล็อกนะ
เอ้ยแวนไปรอบหนึ่งเลยลูก โอ้ยมาโผล่ตรงนี้แล้ว โอ้โหวิ่งวิ่งวิ่ง ล่มลื่นดีไหมล่ะ
แรงไหม
นอน <laughs> นอนดีกว่าพ่อง่วง
เฮ้ย
<laughs> ทำอะไรกับพ่ออะ
แต่กับแหวกเลย
ทำอะไรกับพ่ออะ โอ้ ขี่ม้าส่งเมือง ขี่ม้าส่งเมือง โอ้โห โอ้โห ดูท่า ไหนเงยหน้ามองแม่สิ เงยหน้ามองแม่สิครับลูก
แม่คะแม่ถ่ายให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้ นี่ไงแม่ก็ถ่ายให้หนูนี่ไงครับลูก
งงง
โอเค
ถ่ายถ่าย ถ่ายถ่ายรูปไม่ใช่ถ่ายวิดีโอ
โอเค โอ้
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ขอดูหน่อย อ่ะ นี่แม่ให้แล้วลูก หล่อไหม
อืม
หล่อไหม
เดี๋ยว
หล่อฝุดเลยอ่ะ อือหือ
แม่เปิดแม่เรายิ้มหน่อย
ไป ถ่ายแม่ โอเคครับ โอ้โห เยี่ยมเลย บรรยากาศตอนนี้กำลังดีเลยทุกคน เป็นไง เป็นไงลูก
ทำไมมันมีโคนเลยอ่ะ
ฮะ
ทำไมมันมีโคนสีน้ำตาล
น้ำมันลงลูกน้ำมันลง
น้ำมันรถ
ใช่ครับ อุ้ย มีเพื่อนมา
อะไร
มีเพื่อนมาเยอะแยะเลยเห็นไหม ดูเห็นไหมครับลูก
เป็นเด็กเรียน
<laughs> แก๊งเด็ก แก๊ง แก๊งฟันน้ำนม ไป มีอะไรน่าสนใจ
ต้นมะพร้าว
มีไหม เขาไม่ใช่ต้นมะพร้าวลูก เป็นต้นหมาก
ต้นหมากทำไมมันสูง
อืม ไงน้องจะลงน้ำแล้วน่ะ เห็นไหม
ไม่
นู่นนะฝั่งนู้นไง
เล็กลง
เดินดีๆนะ จะชนเขานะ ไหน ถ่ายวิวบรรยากาศ อุ้ย อุ้ย ดูท่าท่าท่าถ่าย
มันบรรยากาศตอนที่ฟ้ามันจะตกดินแล้ว
เตะท่ามากเลย ช่างกล้อง นี่อนาคตนี่ เป็นนักถ่ายภาพนะเนี่ย ดูท่าซะก่อน <laughs> ไปไหนครับ อุ๊ย เจ้านกน้อย อ๋อ มันหาเพื่อนอยู่นะลูก มันอยู่คนเดียวเนี่ย ดูดิ มันกำลังรอเพื่อนมันอยู่ หรือว่ามันรอพ่อกับแม่มันนะ ฮะ
มัน
ฮะ
มันหลุดพ่อกับแม่มันไปหาอาหารให้มัน
เออ ใช่ จะกลับรังแล้ว ตอนนี้มันเย็นแล้ว อ๋อ ตั้ง ตั้งท่าถ่ายรูปดีจังเลยอ่ะ <laughs> เป็นไง ดูดีไหม ดูดีไหมครับลูก
ดูดิครับ
ดูดีมากเลย อู้ เย็นสบายจังเลยอ่ะ ได้หรือยังครับ ถ่ายได้หรือยัง พอหรือยัง โอ้โห ดูท่าก่อน โอ้โห
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะ
สเก็ต แม่เจอตัวเงินตัวทองเบบี โอ้
นี่เบบี
มันไปแล้ว มันไปแล้ว ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
คิวคิว
บ๊ายบาย หุย พากันถ่ายรูปกันใหญ่เลยสองพ่อลูก ไปดูแล้ว
พ่อครับแล้วพ่อไปใส่รองเท้า ไม่กลัวย่ามันบาดรองเท้า
พ่อ พ่อรีบมา พ่อลืมใส่รองเท้า โอ้โห ถ้านอนเล่นเกมมันจะสบายสุดๆขนาดนี้เลยเหรอลูก โอ้โห ดูท่าซะก่อน มีใครเล่นเกมแบบท่านี้เหมือนสเก็ตบ้างเนี่ย ฮะ โอ้โห แน่นอนมากเลย ชิลไปไหนล่ะ ชิลไปไหนล่ะ โอ้โห เล่นเกมอะไรครับลูก ฮะ สเก็ตเล่นเกมอะไรครับ อ๋อ นั่นมันเกมแคนดี้ของพ่อนี่นะ หนูเล่นเป็นเหรอลูก เล่นเป็นเหรอ
ไม่เป็นหรอกเล่นไปนะเสียเวลานะ
<laughs> แน่นอนอ่ะ โอ้โห แน่นอนจริงๆลูกชาย ถ้านอนเล่นเกม สเก็ต
มาวิ่งสิบสองปีอ่ะ
แม่เห็นนกคู่นึง
มาวิ่งสิบสองปีมันน่าจะใกล้ถึงแล้วมั้ง
นี่ไงนกกระจิบ มันเตรียมหาที่นอนแล้วลูก นี่มันอยู่ปลายยอดต้นไม้นี่เห็นไหม ว้าว
เดี๋ยวมันจะเตรียม
มันจะกี้ใส่หัวแล้วนะ
มันจะเตรียมตัวทำรังแล้ว
อืม อะไรลูก
มันจะเตรียมตัวทำรังแล้ว
เหรอ
ประมาณนั่นแหละ
ไม่ มันเตรียมตัวนอน เดี๋ยวมันเป็นที่นอนของมันนะเนี่ย
น่าจะแปดปี
มันน่ารักมาก
แปดเจ็ดแปดปีแล้วมั้ง
ว้า
แต่มันก็วิ่งอยู่นะมันก็วิ่งแก๊ปอยู่นะเห็นเอารถไปวิ่งรับลูกค้าอยู่
นี่ ดื่มน้ำอะไรครับ คุณผู้ชาย
นี่เออคันวีออสเนี่ย
คุณผู้ชายดื่มน้ำอะไรครับ
ชอบคุย
ฮะ
ชอบคุย
วิ่งแก๊ปไง
เฉาก๊วย เฉาก๊วยเหรอ แน่ใจเหรอ แน่ใจเหรอเฉาก๊วย
สสมัครไง
แน่ใจเหรอครับว่าเฉาก๊วย
เออ
ซ่าไหม
แบบนี้ยังไง
<laughs>
ได้เลยพี่เราได้
โม้ไปเรื่อย
แต่มันต้องมีบัตรนะบัตรไอ้
เก็บของแล้วเก็บของเตรียมกลับบ้าน
แม่กระเป๋าตัวเองนะ
อันนี้ทิ้ง
มาแม่ลืมกระเป๋า <laughs> ให้แม่เก็บกระเป๋าก่อน
เอาทิ้งไหม
ไหนครับ
ไปทิ้งไป
หนูอิ่มยังอะลูก
แล้วมันหิวข้าวแล้วไม่กินข้าว
หิวข้าวยังครับ ไป
ไม่เททิ้งก่อน
ไปทิ้งก็ไปไปใส่ถังขยะ
ไป
ไม่เททิ้งก่อน
อ่ะ เททิ้งละ ไม่ต้องเททิ้งก็ได้ อ่ะ สเก็ตครับ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนครับลูก บ๊ายบาย
หลบหลบหลบมาเร็ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วครับ พอเย็นแล้วหิวข้าวแล้ว เอาน้ำทิ้งก่อนลูก เอาน้ำทิ้งขยะก่อนลูก โอเค เก่งมาก วู้